อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งในการถอด ท่อ PVC ที่เราติดกาวไปแล้วนะครับผม เราอยากจะนำข้อต่อกลับมาใช้นะครับ ซึ่งไม่ต้องซื้อใหม่นะครับผม แล้วก็ไม่เปลืองงบประมาณในการถอดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำวิธีไหนนะครับ เพื่อนๆครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับผมนะครับ จะนานเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้น้ำเดือดนะครับ แล้วเราก็วางลงไปเลยครับผม วางลงไปนะครับ มีที่รองไหมนะครับ วางลงไปแบบนี้เลยครับ อ่ะ จับไว้ก็ได้นะครับ เราไม่อยากวางชิดตรงนี้นะมันจะไหม้สักพักนะครับนะนะครับ จริงๆแล้วเรามีผ้าวางตรงขอบเนี่ย มันก็จะได้ถือไว้สักพักนะครับ แล้วเรามาดูกันว่า เราจะถอดได้ไหมนะครับ อ่า ลองดูครับ มาครับ มาลองกัน ดูนะครับผม เอามือลองจับดูนะครับ ออกได้นะครับผม ออกได้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ครีมเลยนะครับ <laughs> ระวังด้วยนะครับ มันร้อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อ่า เห็นไหม ท่อเราก็อยู่รูปคงรูปเหมือนเดิม ไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณโดยต้องไปซื้อ อะไรอ่ะ น้ำมันสนหรืออะไรไม่ต้องนะครับผม เนี่ยวิธีใส่น้ำร้อนนี่แหละ ได้นะครับ ไอ้ฝั่งนี้ก็ออกได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ง่ายๆครับ สวัสดีครับ